เป็นหยังผัวค่อยปะ
โอ้ก็คือวานเนี่ยเขาป้าอันเนี้ย มันลูกกินดิผู้เดียว
เลาะกินแต่ผู้เดียวเพิ่นได้เงินมาก็ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินผู้เดียว บ่สนใจลูกบ่สนใจเมียเนาะ
ส่วนแรกเขาสินานมานอยู่นี่ก็บ่เบิ่ง
เออ มีหยังกินมื้อแลงนี่
บ่มีหยังแหละ
<laughs> เอาหยังมาให้ลูกกินซั่นน่ะ
<laughs> ก็ไปกินน้ำเอื่อยน้ำน้องกินผักกินนี่เขาได้ของกินเขาก็ให้
อากาศแม่นหนาวหลายทุกคนอยู่เมืองไชยสถานแขวงไชยบุรีในมื้อนี้เนาะ วันที่27มังกร2024เนาะอากาศนี้เบิ่งไสบ่เห็นไสเลยนะน้ำหมอกปกคลุมไปหมดเลยเนาะ2-3มื้อผ่านมานี่คือว่าหนาวทุกคน มีเคสพิเศษทุกคนที่ว่า เพิ่นส่งข่าวมาเนาะว่าให้ไปเบิ่งครอบครัวนี้แด่ที่ว่า ทุกข์ยากหลายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ขาดเคิน มีลูกอยู่2-3คนทุกคนแล้วก็ม่านกำลังม่านอยู่อีกผู้หนึงเนาะ แล้วผัวปะนะทุกคน ส่วนบรรยากาศเฮือนเพิ่นสิเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวซ่อง Udoy 15ทุกคนเนาะไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปเบิ่งสภาพเฮือนซานบ้านซองของเพิ่นเนาะ แล้วก็สิเอาอันเครื่องที่ว่า ผู้ที่ว่ามีใจบุญเนาะฝากมาให้พวกเขานี่เป็นสะพานบุญให้แล้วก็สิเอาเครื่องนี้ไปให้เพิ่นเนาะทุกคน เฮือนเพิ่นเนาะทุกคนก็อยู่บ้านดอยก้าวนี่แหละเนาะเป็น บ้านเทศบาลเมืองนี่แหละ แต่ว่าเรา ขาดเคินว่าซั่นซะเพอพวกปะเนาะแล้วลูก3คนเนาะทุกคนเรากำลังมาอีกผู้หนึงเนาะ เมืองว่าเป็นอะไรให้เฮาสิไปช่วยเซาที่ช่วยได้ทุกคนเนาะจะเอาผ้าห่มไปให้แด่แล้วก็ สิเอาเครื่องที่ว่าเพิ่นฝากมาให้ไปมอบให้เพิ่นเนาะ แก้ไขเฉพาะช่วงระยะที่ว่าหนาวๆนี้ให้มันผ่านไปได้นะทุกคนเนาะ
สองสามสามตัวนี่
คือพอแท้ว่า
<coughs> นี่ทุกคนเฮามาฮอดแล้วเนาะฮอด เฮือน ผู้ที่ว่าเพิ่นขาด เคินให้เนาะ เบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนบ่นะทุกคน หาสิไปหาเพิ่นเนาะ นี่สภาพเฮือนเพิ่นทุกคน เนาะ ก่อนหน้านั้นก็มีผัวแหละทุกคน เนาะ แต่ว่าผัวเพิ่นปะ แล้วเพิ่นก็มาปลุกตูบอยู่นี่เนาะ สภาพเฮือนของเพิ่น นี่นะ อยู่ผู้เดียวมันบักใหญ่ๆแล้วได้ทุกคน สภาพงานของคนได้ทุกคน นี่นะ
ห้างนั่น
ทางนี้
ใส่ไปห้างอยู่ใส่
นี่ก็คือสภาพเฮือนของคนสบายดี
โอ้ย
เออเข้าไปได้บ่น้อ เข้าไปได้เนาะโอ้ มืดบ่มีไฟฟ้าเนาะ
บ่มี
เอ้ทุกคนนี่ สภาพเฮือนของเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่ ให้หยัง ให้หยังน้อ เออ กินข้าวกับหยังมื้อเนี่ย
กินข้าวผักคำยังเนาะ
จุนั้นยังบ่เข้ามาเนี่ย นี่ทุกคน สภาพเฮือนของเพิ่นน่ะอยู่นำกัน3คนแม่นบ่4
สามคนสี่ตึงอยู่ในท้องนี่
ลูก2คนทุกคนลูกน้อยๆส่ำนี้แหละอยู่เนาะแล้วก็ ผู้ที่3มันจะกำลังมันกำลังสิเกิดแล้วทุกคน นี่ อันนี้เตาไฟไว้ห่วงไว้หม้อ ซ้ำก็มีแต่เท่านี้ได้ทุกคน2-3ใบเนาะ เพิ่นท่านก็มาปะมาปลุกเนาะ แต่กี้ก็มีครอบครัวคือว่าเนี่ยทุกคนเนาะมีผัวเนาะ ส่วนละผัวเพิ่นปะทุกคน เพิ่นก็เลยว่ามาปลุกตูบอยู่นี่3คน ลูกเราอันนี้เนาะ ซื้อยังเจ้าน่ะ
เบิ่งเบิ่งนวม
นางนวม
หลัง มาลูกปลามาบ่ทันไป เมียนเครื่อง
ซื้อนางนวมว่าซั่นทุกคน
เดี๋ยวไปซะว่าแต่ไม่เดียว
คนสองสามคนไปซะว่า
ลูกไปซะมัน
เที่ยวอูหันลูกชาย
ยังเอิ้นเข้ามาเด็กน้อยสองคน เด็กน้อยสองคนเอิ้นเข้ามา
ไปยังผัวค่อยปะ
โอ้ก็คือวานเนี่ยเขาปะอันเนี้ย มันลูกกินดิผู้เดียว
เลาะกินแต่ผู้เดียวเพิ่นได้เงินมาก็ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินผู้เดียว บ่สนใจลูกบ่สนใจเมียเนาะ
ส่วนแรกเขาสินานมานอยู่นี่ก็บ่เบิ่ง
อ๋อ
บ่รู้อะไรกินบ่อื่น ปะแท้หรอปะอันนี้
บ่ไปหาเพิ่นอีกแล้วติบ่ให้มาหาอันบ่
นี่มันตู้นี่มันมากดิตอนนั้นพี่น้องมันขึ้นมาดิ
อ๋อ มาประตูมาหาอยู่เนาะ
สอง
ตันประตูไหมมืด
ไกลเคียนี่ก็บ่ทันนั้นลูกปลามา
สบายดีซื้อหยังเนาะพูดน้อยๆนี่ ซื้อหยัง
นางคิดนะ
นางคิด เออ เอื้อยเด้ไปใส่
เลยไปเที่ยว
อ้าว ผู้ชายหนึ่งแม่นบ่
ผู้ชายนี่
อันนี้ผู้ชาย
นี่ผู้หญิงผู้ชายมันไปเที่ยว
ผู้ชายกันสองคนบ่แม่น
ผู้ชาย
ผู้เดียว
อ๋อ แล้วผู้หญิงอันเด้ซื้อเบียร์อันเด้
สุเบียนมันอยู่เอื้อยนี่นั่นอยู่หันน่ะ
เออ
มั่วกันนี่
แสดงว่าลูกนี่เกิดมาแล้วนี่3คนแล้วเนาะ
3คนนี่
4กับผู้อยู่ในท้องหั้นโอ้ทุกคน <laughs> เฮ็ดจังได๋เนาะอีเลี้ยงร้อนบัดนี้
พี่ก็อยู่นำอีแม่หันอยู่พุ่นหัน
อืม อืมๆๆๆ แล้วมีข้าวมีน้ำกินบ่ล่ะบัดนี้ กินน้ำเพิ่นกินน้ำพ่อน้ำแม่เนาะ
กินน้ำผัวน้ำแม่
อ๋อ
เบี้ยเจ้าก็ได้เฮ็ดให้ผู้เดียว
เฮ็ดเขาบ่ได้นี่
ได้ข้าวหลายบ่ปีนี้น่ะ
ได้7-8เป่า
อืม ไปให้มาแม่นบ่
ไปเจ
ลูกป้ามา
โอ้
มื้อนี้
เพิ่นไปป่ามาซั่นทุกคน
<laughs>
เนาะไปป่าแล้วลูกป้าไว้ไสซั่นน่ะ
ปะน้ำเอื้อย
อ๋อ อาๆๆๆ
เอื้อยน้ำน้องนี่หลายคนเบิ่ง
อืม เนี่ยทุกคนเนาะโอ้ น่าสงสารหลายเนาะ ในบ่อนนอนเขาเจ้าก็ได้มีแต่เท่านี้ล่ะ
น้อยจะบ่ฮอดเธอเนาะ
ครอบครัวลูก ผู้สิเกิดนี่เป็นผู้ที่สี่เนาะ ให้สิว่าเบิ่งมาแยงบัดนี้เกิดลูกผู้นี้น่ะเพราะว่าบ่มี
ว่าเขามันช่วยกันเบิ่งแน่พี่น้องอันแน่มัน
เอาพี่น้องอยู่แถวๆนี้ช่วยกันเบิ่งเอาเนาะ
ช่วยกัน พี่น้องมันช่วยกันเบิ่ง
ทุกคน ลูก3ลูก4ผู้ที่4บ่ทันเกิด
ก็บ่มี
ผัวก็บ่มีเนาะสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มีแต่สู้ๆแน่เนาะ
มี
เป็นกำลังใจให้น่ะ มีหยังกินมื้อแลงนี่
บ่มีหยังแหละ
<laughs> เอาหยังมาให้ลูกกินซั่นน่ะ
<laughs> ก็ไปกินน้ำเอื่อยน้ำน้องกินผักกินนี่เขาได้
เออ
ของกินเขาก็ให้
อืมๆๆได้ๆ
ตัวเองน่ะเขาบ่ได้โชคหยังและบ่ได้ไป
อืม เนี่ยทุกคน
มีได้กินน้ำเขา
มื้อนี้นี่น้ำหมอกนี่คุมไปหมดเลยหนาวนี่อากาศนี่บักหนาวๆทุกคนแต่วันนี้นุ่งโสงขาสั้นนี่บ่มีทรงสินุ่งติบ่
<laughs> แม่ก็กำลังสิดังไฟนี้เนี่ยต้มน้ำอาบ
อืมต้มน้ำอาบให้ลูกเนาะ
มันมวนน้ำมวน
ให้หยังล่ะวะหั่นน่ะ หือ
<laughs>
ให้หยัง
ว้าว
<laughs> ดีแล้วเนาะที่ว่าปะนั่นเนาะก็บ่ได้สนับสนุนให้ปะแต่ว่าผัวบ่ดีนั่นเด้เนาะปะมาก็ดี มีหยังก็บ่ให้ลูกให้เมีย
สองคนมันลิ้นอยู่นี่
อืม
อายอันน้องนี่มันลิ้นอยู่นี่เบิ้งมันช้านะแม่นมันเอาพื้นนั้น
อืม
มา
เมียมันบักใหญ่ๆก็บ่สนใจลูกสนใจเมียลูกก็ผู้น้อยๆนี่ทุกคน
ตั้ง
ดีแล้วที่ว่า ปะหั่นน่ะเนาะ
อืม
สบายใจ
สบายเด้อดีใจที่สุดละ <laughs>
ดีใจที่สุดแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่เคยตีผัวน่ะ
เอาอยู่กับลูกค่ะ
อืมบ่
ผัวบ่เคยตีแต่ว่าบ่สนใจเนาะ
อืมแต่บ่ชนบ่เบิ่งหั่นโอ้ได้เงินแล้วก็มีติโลเที่ยวกินมันอื่น
อืม อ๋อ
เอาแม่เบียร์อยู่หั่นอยู่กับลูกนี่แม่นี่
อืมๆๆทุกคน
เจ้าอ่ะ
อืม
ลูกก็พูดน้อยๆลื่นกันบ่พอปีดอกทุกคนเนาะ
อืม
แต่อีต้นผู้น้อยๆนี่
มื้อนี้เขาค่อยก็สิเอาอัน
อืมๆ เดี๋ยวมื้อนี้นี่ ทางครอบครัวเนาะ ที่เอาเครื่องที่ว่าเพิ่นฝากมาให้เนาะมาแต่ทางสนคามพู้นแหละเพิ่นฝาก
ต้องนุ่งก็ค่ะ
เครื่องนุ่งห่มมาให้เนาะแล้วก็มีผ้าห่มมาให้แด่เนาะ
ผ้าห่มอยู่เรือน
อืม เพราะว่าอยากให้มันผ่านอากาศหนาวๆนี่ไปพร้อมกันเนาะเพราะว่าอีต้นน่ะขนาดไทเฮา มี ครบแล้วก็ยังหนาวอยู่นะทุกคนเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้ามันคาดเคลื่อนหลายเนาะ คาดเคลื่อนหลายเราก็สิเอาเครื่องมาให้เนาะ อืม สภาพเรือนก็มุงยะๆ ตูบน้อยๆนะคนคือว่าได้ทุกคนมันเลือกเกิดบ่ได้นะทุกคนอ่ะ แต่เราก็สิมีเครื่องมาให้มาเอาเครื่องมาเลย
เด็กน้อย
อืม
ถ้าเด็กน้อยเขาบ่มีเรือเด็กน้อยนะเอาเด็กน้อยมาเอา
อืม อันนี้มี เครื่องนะมีซิ้นแดแล้วก็มีเสื้อแดนะเออ
จะลาย
เอาผ้าห่มพื้นนึง
เอา อันนี้เป็นผ้าห่มเด้อ ห่มผ้าให้มันอุ่นๆมื้อแลงมาเนาะ เออ
อืม
ดีใจบ่สิได้ห่มผ้าแล้วบัดน่ะ
ขอบอกขอบใจหลาย ดีแหละว่า
<laughs>
บ่มีผ้าห่มนี่เพื่อน
อันนี้ผ้าห่มเก่ากันก็ได้ทุกคนเนี่ยมันจะเป็นผ้าห่ม
เราก็มีแต่ว่า
น้อยๆครับ แต่ว่าให้เราเอาผ้าห่มมาให้พื้นหนึงทุกคน ช่วยเท่าที่จะช่วยกันได้เลยเนาะ
อืม
<laughs> เออ อ้าวประตูก็อันเลยบัดนี้
แล้วเราบอกแล้วเราเอาไปเบิ่ง
เออเอาเนาะทุกคนสั้นก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะมื้อหน้าเนี่ยมีเครื่องมีหยังมาให้แล้วจุเฮาสิมาซอยอีกเนาะ เออเอาขอบใจเพิ่นได้เด้อ ขอบใจเพิ่นได้เครื่องหั้นน่ะเว้าใส่กล้องนะ
ขอบอกขอบใจเด้อ
ที่ฝากมาให้เนาะ <laughs> เอา สั้นเอาไว้นี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะบัดเดี๋ยวคลิปหน้าว่าสิมาติดตามชีวิตเพิ่นแนวใดให้เฮาสิมาถ่ายให้อีกตึมเนาะ